เพจ Nooker-ZONE ฉลองเปิดร้านเติมเพชร ตอนนี้เติมเพชรให้ลูกค้าฟรีและแถมโปรอีก หนึ่งร้อย เพชรเนี่ยผมเติมระบบ ยู ไอ ดี แล้วก็ Mail Pass เนี่ยผมจดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่พี่ NIG TV เหมือนเดิมนะครับผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่หายไปอีกแล้วคือแบบ <laughs> ผมก็แบบว่าพี่ขอโทษทุกคนด้วยนะที่แบบเมื่อไม่หายเดี๋ยวผมพี่จะตั้งใจกลับมา cast Free Fire ให้ทุกคนแล้วเดี๋ยวผม พี่จะจริงจังและไม่หายไปจากคนดูแล้วเดี๋ยวผมคือพี่ไนท์อ่ะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับคือพี่ไนท์เนี่ยแบบติดบบติดงงติดงานอะไรเงี้ยนะครับทุกคนครับคือ พี่ไนท์แบบทำงานไงเออก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ว่าง cast กง cast เกมให้ท่านผู้ชมดูดีครับผมวันนี้เนี่ยพี่ไนท์ก็ว่างแล้วดีครับผมมาเดี๋ยวเราจะลุยยาวๆเลยเดี๋ยวผมก็สำหรับคอนเทนต์วันนี้เดี๋ยวผมพี่ไนท์ก็จะมาเล่นเจ้า UMP นะครับผมคือไม่ต้องสงสัยว่าแบบ เฮ้ยพี่ทำไมไม่พูดคอนเทนต์วะอะไรเงี้ยก็คือแบบปกคลิปมันก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอะอีกทำไมอีกทำไมไม่ดูอะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเจ้า UMP เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยผมคือพี่นายก็จะพยายามหาเจ้า UMP นะครับผมนี่ไงอุ้ยนึกว่า UMP เอาเจ้าปืน เอ็ม พี ไฟว์ มาเล่นก่อนเนี่ยผมก็มันปืนมันเหมือน UMP ไง <laughs> ก็เลยเอามาเล่นก่อนดีครับเพื่อนครับคือเมื่อกี้เนี่ยพี่นายก็เห็นดีครับเพื่อนครับคือ มันเหมือนมีคนปะวะตรงข้างล่างอ่ะเออนู่นไงคนหรือบอทก็ไม่รู้นะครับเพื่อนครับ อุ้ยคนหรือบอทวะ อุ้ยคนคนคนอย่างนี้คนอ่าต่อให้เราจะตายหรือว่ายังไงหรือว่าเคียนไข่กันไกลหรือตะไบเราก็จะเจอยูเจ้า UMP แล้วแล้วเราก็ลุยลุย นี่ไงทุกคนครับ โอ้โหเจ็บเจ็บนะแน่เจ็บนะแน่ก็มาดิเคฟ โอ้ไม่ไหวเนี่ย โอ้ยโอ้ยเกือบไม่รอด เฮ้ยอะไรวะเนี่ย คือพี่ไดก็ไม่รู้ว่ามันจะมีคนกี่คนหรือเปล่าเหรอนะทุกคนนะแต่ว่าพี่เห็นไอวอลตรงนี้เหรอนะไม่รู้ว่าคนหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็จะไปส่องนี่ครับทุกคนครับมีคนหรือเปล่าอุ้ยมีคน อ้าว อะไรวะ มาดิครับท่านผู้ชมครับก็แบบ <laughs> คือเมื่อกี้พี่เดว โอ้ยอยากจะหัวเราะยี่ผายเลยขำค้างเลย คือเมื่อกี้พี่ไดก็แบบว่าแบบ พี่คิดว่ามันอะเน็ตหลุดด้วยคือพี่แบบจะยืนจะวิ่งเข้าไปยิงใช่ไหมคือแบบมันหันมายิงพี่มันหลอกพี่โอ้โหโดนหลอกอะครับน้องๆโอ้ไม่เป็นไรด้วยครับถือว่าเราเสียค่าโง่ไปด้วยกันนะนะมาเดี๋ยวผมตานี้เราจะพยายามลุยเต็มที่เลยเหรอนะทุกคนนะ ไปหาคนกันเลยนะครับผมก็จะหาคนเราต้องหาเจ้า UMP ก่อนนะ <laughs> เป็นคลิปที่ง่ายเว้ยรุ่นครับแต่เต็มไปด้วยความยากเลยนะ <laughs> มันหายากเว้ยปืนเนี้ยวันไหนที่ไม่อยาก cast ละได้อยากเจอจริงๆเลยโอ้โห วันไหนที่ไม่ cast แล้วเจอจริงๆเลยวันไหนที่ cast แล้วไม่เจอเลยปืนเวน <laughs> ไม่อยากจะด่าจริงๆเลยเว้ย มาเดี๋ยวผม คนหรือเปล่าวะ <laughs> นอนนอน โอ้โหเดี๋ยวว่าคนนะครับพวกครับคือเป็นนอนบอทเหรอ <laughs> อุ้ยท้อใจว่ะ คนไปไหนหมดครับไปไหนหมดครับช่วยออกมาหาผมหน่อยอยากยิงคนคนไปไหนหมด ท้อใจอะครับคนไม่มีเลย แล้วพี่ไนท์บอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่แสนจะง่ายง่ายแค่แบบหา UMP ก็บอกเดียวครับแต่ มันเต็มไปด้วยความยากที่แบบ หาไม่เจออะ คือการที่เราจะรีวิวแบบปืนทั้งเกมอะไรเงี้ยคือแบบ จะ cast ปืนทั้งเกมนี่มันหายากนะทุกคนนะไม่เหมือนชุดเว้ยชุดคือแบบเราจะเอาแค่ไหนก็ได้เว้ยคน โหโดนครับมันหนีขึ้นไปข้างบนละ ทำไรพ่อหนุ่มนี่ไง
Double kill.
ตัวหลอยตูดไป <laughs> พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มยิงชิวพ่อหนุ่มยิงชิว มันยิงกับใครวะรุ่นครับ อ้าวไม่ได้ยิงกับคนข้างบนดิเหรอวะ <laughs> มันยิงกับใครนี่ไม่เห็นมีคนเลย โอ้โห คนไหนไปไหนวะอุ้ยข้างล่าง ข้างล่างมีคนบวกการเดียวผม มี เอ็ม แปด ป่ะทุกคนครับอุ้ยคน
Triple kill.
ยิงไปแตกหนึ่งสวยพี่สวย มันยิงกันตรงไหนวะ
Quadra kill.
เออแตกไป ปอดหรือคนวะเนี่ย อ๋อ คน
Dominating.
<laughs> คนหรือบอทวะขบบอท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  <laughs> คนมันก็ช่างแสนจะน้อยเหลือเกินนะครับผม อุ้ยมีน้อนอีกแล้วมีน้อนอีกแล้ว อ้าวไม่ใช่ดอนดีกว่าคน
Unstoppable.
<laughs> อุ้ย อุ้ย
Rampage.
เฮ้ยเราไปเล่นไปนะเนี่ยไว้วางใจไม่ได้เลยคนนะเนี่ยทุกคนครับ หู หู เกือบตาย แล้ววะเนี่ย คือเราอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับผมสุภาษิตสอนไว้แต่เราเนี่ย ไว้ใจนึกว่าเป็นบอทก็เลยยิงเล่นๆนะครูกับตุย แม่ ต่อไปเดียวพี่นายก็จะไม่แบบเขาเรียกว่าไงวะ ไม่ไว้ใจและอือเท่าที่พี่นายยิงมาเนี่ยพี่นายคิดว่าพี่นายน่าจะยิงได้ประมาณสักสองสามคิวเดียวเพื่อนครับคือก็น่าจะเป็นบอทแหละบอทอีกสี่คิวป่ะคนอีกสามคน แม่ ก็โอเคอยู่แล้วนะ ไม่ได้แย่เนี่ยผม อุ้ยอันนี้คน โอ้โห
Killing spree.
เกือบตุย โอ้เดี๋ยวนี้นี่มีคนใช้โซเนียบ่อยเดียวเพื่อนครับ
Killing spree.
คือพี่ไดก็ไม่เข้าใจนะแบบมีแต่คนใช้โซเนียบ่อยเดียวเพื่อนครับ คือมันโกงเหรอพี่ไดก็ไม่เคยใช้นะทุกคนนะ ไอ้พวกโซนงโซเนียเนี่ย อุ้ยข้างหลังมีคนนะครับเพื่อนครับ เกินลุยมาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน โอ้โหเกินไอ้เหี้ยโคตรเกรียนเลย
โอเคนะผมก็สำหรับคลิปเจ้า UMP ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับทุกคนครับคือ UMP เนี่ยพี่เล่นไม่ค่อยเก่งหรอกนะครับทุกคนครับคือสิ่งที่พี่นายทำให้ทุกคนดูเนี่ยผมก็คือแบบว่าความสุขของพี่ด้วยครับผมแบบว่าแบบว่าแบบการที่ได้ cast เกมให้ทุกคนดูเนี่ยพี่ก็มีความสุขเลยครับผมต่อให้คนดูแบบจะมองว่าพี่กากหรือพี่ไม่เก่งเนี่ยครับแต่พี่ cast ให้คนดูพี่โคตรมีความสุขเลยเว้ยคือพี่อาจจะเล่นไม่เก่งหรอกนะครับครับ คือแต่พี่นายก็รักในการ cast เกมให้ทุกคนดูเนี่ยผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับคือวันนี้พี่นายก็มา cast ให้ทุกคนดูแล้วนะครับผมโอเคพี่นายก็ขอตัวลาไปก่อนเลยครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปแล้วบุยเสียไปแล้ววันนี้